อยากจะให้จับตาเป็นปัจจัยใหม่ และก็จะส่งผลต่อราคาทองคำในช่วงปลายปีนะครับ ก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครับ นโยบายการเงิน นโยบายการคลัง ถ้ามีการเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีจากคุณไบเดนเป็นคุณทรัมป์จริง ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเกิดการติดขัด รวมทั้งประเด็นความขัดแย้ง ทางการค้าหรือความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งคุณทรัมป์กับคุณไบเดนเนี่ยก็มีนโยบาย ต่อการทำการค้าระหว่างประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงไป ความเสี่ยงหรือความผันผวนดังกล่าวเนี่ยก็จะส่งผลต่อทิศทางของสกุลเงินดอลลาร์ ส่งผลต่อทิศทางของราคาทองคำในช่วงครึ่งปีหลังได้เหมือนกันครับ YLG ยังมองว่าภาพทองคำในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยยังมีภาพของการค่อยๆปรับตัวขึ้นหรือค่อยๆแกว่งตัวขึ้นได้อยู่นะครับ จังหวะที่ทองคำอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงมาเนี่ยเรายังมองว่ายังเป็นจังหวะที่ยังสามารถเข้าซื้อหรือยังสามารถเก็บในส่วนของตัวทองคำได้อยู่นะครับ แต่จังหวะที่ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเนี่ยอาจจะรอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาลึกหน่อยนะครับ เพื่อเป็นความปลอดภัยในส่วนของการเข้าซื้อให้ในส่วนของแนวรับเนี่ย 2,286 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นโซนแนวรับแรกนะครับ ในการเข้าซื้อถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยยังสามารถเข้าเก็บหรือสะสมทองคำในระยะยาวได้ครับ 2286 2277 เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนมิถุนาและก็เดือนพฤษภาคมนะครับ เราจะเห็นว่าโลหรือระดับต่ำสุดในระดับรายเดือนเนี่ยเป็นการ อ่อนตัวเป็นการยกขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว เรายังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าเก็บหรือสามารถเข้าซื้อในส่วนของตัวทองคำได้ครับ ทางนี้เมื่อราคาไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้น อาจจะทยอยแบ่งขายตามแนวต้านนะครับ ให้แนวต้านเนี่ย 2,450 ถึง 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระดับดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเมื่อราคาไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้น เรายังคงเห็นแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในฝั่งของตัวทองคำค่อนข้างชัด ประกอบกับไฮหรือระดับสูงสุดของเดือน 6 หรือเดือนมิถุนายนนะครับ ไม่ได้มี ไฮใหม่ หรือไม่ได้มีการทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ในเดือน 6 ด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการ ไล่ซื้อถ้าราคาไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากครับ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของโซน 2,450 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าทองไต่ระดับหรือเข้าใกล้ ก็อาจจะต้องแบ่งขายทำกำไรออกมาก่อน แล้วก็อาจจะต้องดูปัจจัยพื้นฐานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนครับ ในระดับที่ทองมากกว่า 2,500 เนี่ยเรามองว่าอาจจะต้องมีเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไขเข้ามาประกอบกันครับคุณกีตาร์อย่างเช่นอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องเห็นเฟดปรับลดดอกเบี้ย2ครั้งนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการปรับลดดอกเบี้ยได้2ครั้งจริงๆในปีนี้เรามองว่ายังมีโอกาสที่ทองจะขึ้นไป 2,000 หรือเหนือ 2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไม่ยากครับ